นนไทยแลนด์ มาเบิ่งเขื่อนลำนางรองนี่ อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์เฮา นี่ 7 โมงแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่ว่าก็บ่เห็นเนาะ มันก็ปกคลุมไปด้วยหมอกนะเนาะ คาดว่าในเช้ามื้อนี้ฝนก็น่าจะตกลงมาอีกนะ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์ เช้าๆ วันที่ 3 มื้อนี้จะพาไปเบิ่ง บ่แม่นเขาช่องตะโก แต่ว่าเขาช่องตะโกนี่มีเหตุตลอด ช่วงนี้ฝนตกดุ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ผมก็เลยจะพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงสันเขื่อนลำนางรอง เบิ่งหมอกแบบบรรยากาศอยู่ทางภาคเหนือนะทุกคน นี่ อากาศเย็นๆ นี่ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปทางสันเขื่อนละ เช้าแล้วนี่ เวลานี่ก็ประมาณ 6 โมง สิ 7 โมงอีก 5 นาที สิ 7 โมงเลยที่ผมถ่ายคลิปอยู่ทุกคนเนาะ คาดว่าในเช้ามื้อนี้ฝนก็น่าจะตกลงมาอีกนะ นี่ สดชื่น สดชื่น เห็นต้นไม้ เห็นต้นหญ้าเขียวขจีแล้วรู้สึกสดชื่นนะทุกคน พุ้น นี่คือสันเขื่อนลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อไผบ่ทันฮู้จักทางผ่านไปเขาช่องตะโก หรือเดินทาง ผู้ใดเดินทางจากกรุงเทพฯ กรุงไทยกลับบ้านกลับเมืองกลับซองนี่ จะผ่านตรงนี้เลยทุกคน นี่ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อน เดี๋ยวลงไปย่างเทิงสันเขื่อน โอ้ แดง ส้ม ใจวาย ต้นนี้หยังนี่ ต้นหูกวางบ่ คือต้นนี้หยังอะทุกคน แดงใจวาย บ่แม่นสีแดง เบิ่งเป็นสีแดง สีส้มนะฮะ บรรยากาศดีนะ ยามเช้าบ่ได้ตื่นเช้ามาแบบนี้โดนเติบแล้ว ทุกคน ตามสเต็ป ตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ หรือช่องยูทูบถนนไทยแลนด์ บรรยากาศดีแบบซี่ อากาศดีแบบซี่ ยามเช้าพลาดบ่ได้แล้วครับ ภาพมุมสูงนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งมุมสูง ถนนไทยแลนด์ มาเบิ่งเขื่อนลำนางรองนี่ อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์เฮา นี่คือเขื่อนลำนางรองทุกคน หลายท่านหลายคนจะฮู้จักหรือจะเห็นในช่วงสงกรานต์นะครับ ทุกคนที่คนเต็มถนนนี่ ตรงไหนที่คนเต็มถนนนี่ เบิ่งถนนสายนี่แหละ รถเต็มถนนนี่ บ่แม่นทางเทิงนี่เด้ นี่ถนนสายนี่ รถเต็มถนนเลยเด้ทุกคน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา นี่ แล้วก็เบิ่งสันเขื่อน นี่คือสันเขื่อนลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากทางหลวงหมายเลข 348 หรือถนนที่ผ่านเขาช่องตะโกนะ ประมาณ กิโลกว่าๆ นี่ประมาณกิโลกว่าๆ ทุกคน นี่ สวยงามแม่นบ่ครับทุกคน สวยงามมากเลย เขื่อนลำนางรอง อำเภอ ว่าจะเห็นทะเลหมอก เพราะว่าฝนตกมื้อวานนะ แต่ก็จะบ่เห็น บ่เห็นหยังเลย แต่ว่าก็งามอยู่ทุกคน งามอยู่ เบิ่งทางหางเขื่อน ทางหางเขื่อนนี่ก็จะมีหมอก กลุ่มหมอกนี่เยอะพอสมควร แต่ตอนนี้ลมแฮงมากๆ เลย รู้สึกว่าลมแฮงแล้วก็เย็นนะ อากาศดี อากาศเย็น นะ เชิญชวนพี่น้อง เชิญชวนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเข้าคูหา กาเบอร์ที่ท่านมัก กาพรรคที่ท่านชอบนะ ตามจิตตามใจที่ท่านมักนั่นแหละ เพจถนนไทยแลนด์ก็อยู่ในใจของแอดนี่แหละ อยู่ในใจนี่แหละว่าจะกาไผมักไผนะ บ้านเมืองเฮาเนาะ ก็ฝากเชิญชวนเข้าคูหา กาเบอร์ที่ท่านชอบ วันที่ 14 14 นี่ก็มื้ออื่นแล้ว มื้อนี้ผมถ่ายคลิปก็ 13 นะทุกคน เชิญชวน เชิญชวน ส่วนผู้ใดที่ขับรถกลับบ้านที่จะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็ขับรถด้วยความระมัดระวังเด้อ เขาช่องตะโกมันนะ เวลาฝนตกนี่อันตรายมากๆ เลย ฝนตกนี่อันตรายมากๆ ก็ถ่ายคลิปทักทายพี่น้อง FC แฟนเพจยามเช้าๆ สั้นๆ ประมาณนี้นะ กดติดตาม ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามนะ ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่มติดตาม มีกดได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเทิงถนนทั่วประเทศไทยให้เบิ่งเลย แต่มื้อนี้เบิ่งสันเขื่อน ถนนสันเขื่อนนี่แหละทุกคน สวยงาม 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 นี่ก็ 7 โมงแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่ว่าก็บ่เห็นเนาะ มันก็ปกคลุมไปด้วยหมอกนะทุกคน หมอกเต็มเลยนี่บ้านเฮา เดี๋ยวแพนเบิ่งทางโตอำเภอโนนดินแดง พุ้นนะ บ่เห็นหยัง <laughs> พุ้นนะ นี่คือบ่เห็นหยังทุกคน <laughs> นี่ ไอ้นี่เขื่อนน้อย อ่างเก็บน้ำคลองมะนาวนะทุกคน มุมนี้เขาประทุนนะ ส่วนมุมนี้ก็เขื่อนลำนางรอง สันเขื่อนลำนางรองแหละทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ครับผม สุขสำบายดี อยู่ดีมีแฮง เดี๋ยวสิเข้าบ้านไปกินต้มอึ่งอันนะทุกคน สวัสดีครับ
Keep long. If you see me go.